ผลงานวิจัยโดยศาสตราจารย์ดรพิเชษวันนี้ครับเรามีแขกรับเชิญหนึ่งท่านนะครับที่เคยประสบปัญหาในเรื่องของมะเร็งนะครับเป็นมะเร็งที่โพรงจมูกแล้วก็ปัจจุบันมาเป็นมะเร็งที่ต่อมไทรอยคุณยุพินอุทัยศรีครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเคยเป็นมะเร็งที่โพรงจมูกใช่ค่ะเมื่อกี่ปีมาแล้วครับ12ปีที่แล้วค่ะอาการจะเป็นยังไงรับไม่ค่อยได้ยินเราได้ยินแต่ปอดตับ ลำไส้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยอาจารย์ฟู้ดเหมือนเหมือนก็ส่วนใหญ่ท,นทวนโทษเขไปจะทักหนูแบบนี้เหมือนกันใช่ก็ไม่รู้ะะไงครับโ<ม>พรงจมูกไม่เคยได้ยินเนี่ยมะเร็งโพรงจมูกโพรงหลังจมูกก็คือตอนตอน,ตอนแรกๆนะค่ะเวลาที่<ข>ท,ที่อ้าปากกว้างๆอะคะ<ข>่ะมันจะเจ็บข้างหลังะะหูอะค่ะหรือว่าเวลาทานอะไรที่เราต้องอ้าปากกว้างๆอะนะคะเหมือนเวลาหาวอะไรอย่างเงี้ยจะเจ็บตรงนี้ใช่ค่ะเจ็บหลังหูแล้วก็มันมีก้อนเนื้ออยู่ตรงนั้นหรือไง มันก็ไม่มีก้อนเนื้อเลยนะคะ,คะไม่มีเลยเสร็จแล้วเนี่ยหนูก็ก็สังเกตตัวเองอะคะ่ะเป็นมาสองอาทิตย์ก็ทําไมไม่หายเลยเป็นอะไรหรือเปล่าก็เลยไปหาคุณหมอคุณหมอก็จะให้ยาทานมาก็คือ,อเป็นแก้ก้ามเนื้ออักเสบคุณหมอบอกว่าก้ามเนื้ออักเสบก็ทานไปได้หนึ่งอาทิตย์พอยาหมดก็เป็นต่ออะคะ่ะใช่แล้วก็กลับไปหาคุณหมอท่านเดิมอีกคุณหมอก็ยังยืนยันว่าเป็นอย่างนี้อีก จนสามครั้งนะคะเราก็เริ่มเริ่มบอกคุณหมอแล้วว่าคุณหมอไม่ใช่แล้วค่ะหนูต้องเป็นอะไรที่มันมากกว่านี้ค่ะใช่มใช่เพราะว่าหนูว่ามันผิดปกติคุณหมอช่วยเอ็กซเรย์ได้ไหมช่วยทาคุณหมอก็ไม่เป็นอะไรหรอกครับไม่เป็นอะไรหรอกครับเงี้ยจนต้องย้ายโรงพยาบาลค่ะพี่สาวก็พาไปอีกโรงพยาบาลออไม่เก่งเลยอ่ะคนไข้บอกอาการยังไม่เชื่อคนไข้อีกคือก็อาจจะอาจจะไม่ชํานาญด้วยฮะหรืออาจจะมันยืไม่แปลงนะ ความรู้สึกของเราเนี่ยคำว่ามะเร็งเนี่ยแปลว่าต้องมีก้อนเนื้อมีอะไรต่างๆอันนี้ไม่มีเลยเหรอไม่มีอะค่ะแล้วมันเลยจะทำไมเรียกว่ามะเร็งอ่ะหนูหนูก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะก็เลยไปหาเปลี่ยนโรงพยาบาลพอเปลี่ยนโรงพยาบาลเนี่ยคุณหมอก็บอกว่าก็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 ส่องกล้องเข้าไปดูเนี่ยก็คือ บบสองข้่งนในโพรงพจมูกไปดูว่าเหมือนมันมีเม็ดขึ้นนะคะเป็นเป็นตุ่มๆเขาก็เลยเอ๊ะอาจจะเป็นภูมิแพ้ก็ได้เลยะะอย่างเงี้ยค่ะก็ให้ให้ยาทานแก้ภูมิแพ้มาพอทานไปได้หนึ่งอาทิตย์กลับไปมันก็เป็นอีกทีนี้คุณหมอก็สองกล้องตัดชิ้นเนื้อเลยตัดก้อนตรงนั้นนะคะจนโพรอะค่ะไปผลปรากฏว่าเป็นมะเร็งที่เท่าไหร่ตอนนั้นขั้นที่สามค่ะโอ้แล้วทำไมพอตัดออกแล้วรอดได้อะคะ หห <า S 1> รหนูหนูคงหนูคิดตอนนั้นเป็นอะไรที่แบบว่าคุณคุณหมอก็ก็งงเหมือนกันนะคะว่าว่าว่าทาไมแบบบอกเป็นมะเร็งแล้วคําถามที่หนูโยนถามกลับไปกับคุณหมอก็คือคุณหมอคะแล้วหนูต้องทําตัวยังไงคะหนูต้องรักษาที่ไหนคะอะไรยังไงเนี้ยมหมอก็เอ๊ะทำไมไม่ตกใจเลยตอนที่บอกให้ให้ญาติเข้าไปนั่งฟังด้วผมไม่เป็นไรหนูหลับได้พอหนูว่าหนูก็น่าจะเป็นมะเร็งอะคะอ่ะเสร็จแล้วเนี้ยก็ไปรักษาแล้วก็มีความรู้สึกว่ายังไง มะเร็งก็หายได้หนูไม่เชื่อว่ามะเร็งทําให้คนตายใจกําลังใจดีมากกำลังใจดีมากแล้วเสร็จแล้วหนูก็หายจากมะเร็งใช่ค่ะทีนี้พอมาเป็นมะเร็งไทรอยค่ะมะเร็งไทรอยนี่นี่เป็นเรื่องใหม่หมดเลยนะก็มาเจอมาเจออะไรยังไงฮะแล้วมะเร็งไทรอยคืออะไรคะมะเร็งไทรอยก็คือว่าก่อนพอหลังจากนั้นก็คือหนูว่าใช้ชีวิตปกติแล้วก็คือดูแลสุขภาพตัวเองอะค่ะก็มาตลอดเลยแล้วเสร็จแล้วเนี้ยปุ๊บ ก็เมษาปีที่แล้วไปเล่นสงการที่<ม>บ้านนะคะ<ม>ก็เลยรู้สึกเล่น,เล,นเล่นโดนโดนน้ำสาดมาที่คอแล้วก็อุ้ยคอเปียกจับดูมันมีก้อนเนื้อค่ะตรงกว้าง<ม>ตรงกว่าง,ง,วาง<ม>ขวามือเนะะี้ยค่ะเฮ้ยเป็นก้อนอะไรเนี่ยก็กลับไปหาคุณหมอที่ที่ที่ทเค<อ>ารักษาอยุหายนะคะ<อ><ม>คุณหมอท่านเดิมเขาก็เอ้ยเป็นอะไรคงไม่เป็นอะไรหรอกมั้งก็พยาม,มาทานก้อนมันก็ยุบไปอะคะ่ะ<ม>พอก้อนอยุบไปปุ๊บก,ก็ไม่มีอะไรละ พอสักพักหนึ่งเดือนกรกฎาคมเป็นอีกแล้วเจ็บขึ้นมาทีนี้ก้อนมันโตคุณหมอก็เลยเจาะเจาะเจาะก้อนนะคะไปตรวจใช่ค่ะผลปรากฏว่าเป็นมะเร็งเป็นเนื้อร้ายแล้วค่ะคุณหมอก็ไม่เชื่อเราก็ไม่เชื่อเพราะว่ามันไม่มีสิทธิ์ที่โพลหลังจมูกอยู่ว่าค่ะมันหายไปแล้วแล้วมันไม่มีสิทธิ์ที่จะกลับมาเป็นอีกคุณหมอบอกไม่ไม่น่าจะเป็นอีกก็เจาะใหม่อีกรอบหนึ่งเป็นเจาะสองครั้งผลปรากฏว่าก็ยืนยัน ว่ายังเป็นคุณหมอก็เลยนัดวางแผนการรักษาโดยการผ่าตัดนะคะผ่าตัดก้อนเนื้อก้อนผ่าไปไหมคะผ่าแต่ก่อนที่จะผ่าเนี่ยพอดีว่าสามีคนคนที่บ้านนะคะเขาเขารู้จักบริษัทแอบโก้ค่ะค่ะเขาก็เลยเข้ามาศึกษาข้อมูลตรงนี้แล้วเขาก็บอกว่าลองลองทานผลิตภัณฑ์ของที่นี่ดูไหมอะไรเงี้ยหนูก็ไม่เชื่อเพราะหนูเป็นคนที่ ไม่เชื่ออะไรเกี่ยวกับพวกนี้ค่ะตั้งแต่รอบแรกแล้วเพราะหนูเชื่อมั่นในในตัวคุณหมอ,อมก็เลยเชื่อมั่นวิธีการรักษาแบบทันสมัยใช่ใช่ค่ะแล้วก็เลยไม่ก็จะดีหรออะไรเงี้ยคนที่บ้านก็เลยบอกว่ามันก็ไม่เสียหายเลยนี่มันคือน้ำผลไม้ออใช่หนูก็เลยเดินเข้ามาที่นี่เมื่อวันที่ยี่สิบกรกฎาปีที่แล้วอ่ะค่ะแล้วก็พี่เจ้าหน้าที่ที่นี่เขาก็แนะนำมาค่ะว่าเออหนูก็บอกอาการเขาอะไรเงี้ยค่ะว่าเนี่ย คุณหมอบอกเป็นมะเร็งนะต้องผ่าตัดเขาก็แนะนําน้ำมังคุดกับบิมสีเขียวอให้ลองทานดูก่อนใช่ค่ะให้ลองทานแล้วเป็นไงคะพอทานแล้วเนี่ยผลผลรับที่ได้เป็นไงคะผลลัพธ์ที่ได้ก็คือค่อนข้างตกใจอะค่ะตกใจในที่ไห่ว่าหนูไม่คิดว่าว่าจะทําให้หนูแข็งแรงขนาดเนี้ยค่ะอ๋อเหรอมันดีขึ้นมากใช่ค่ะใช่ก็คือทานไปประมาณ ยี่สิบกว่าวันนะคะเพราะว่าคุณหมอนัดผ่าตัดวันที่สิบหกสิงหาก็คือนอนไปนอนโรงพยาบาลก่อนสองวันทานแต่เดือนกรกฎาใช่ค่ะและผ่านัดสิงหาใช่ค่ะสิบหกสิงหาทานยี่สิบกรกฎาค่ะอพอปุ๊บก็ทานไปวันที่ที่ผ่าตัดออกจากห้องผ่าตัดแล้วมันก็เป็นอาการปกติของของคนที่ผ่าตัดเนาะ,ะหรือว่าก็คือแพ้แพลยาสลบออกมาก็คือ อาเจียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทานอะไรไม่ได้เลยพอหลังจากนั้นตกช่วงเย็นก็เอออาการก็ดีขึ้นพออาการดีขึ้นปุ๊บเนี่ยเราก็เริ่มเริ่มหิวน้ําก็บอกบอกพี่สาวอะค่ะที่ไปเฝ้าว่าช่วยช่วยหยิบแก้วน้ําให้หน่อยอยากดื่มน้ําอะไรอย่างเง<อ>ี้ยค่ะก็เป็นน้ําเปล่าที่ไม่แช่เย็นพอหนูดื่มไปมันก็คือดื่มไม่ได้เลยอะค่ะ เจ็บไม่ไม่เจ็บอย่างเดียวด้วยค่ะอะไรที่ลงคอมันจะไอแล้วก็สำลักออกมาหมดเลยค่ะผ่าแล้วนะใช่ค่ะผ่าแล้วทำไมอะผ่าแล้วมันไม่หายเพราะอะไรอ่ะผ่าก็คือตอนที่พึ่งพึ่งพึ่งออกจากห้องหนูก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าทำไมยังไม่ีใช่อาจจะยังไม่เข้าที่อย่างเงี้ยค่ะยังไม่ได้พักฟื้นอ่ะใช่ค่ะแล้วเสร็จปุ๊บทำยังไงดีล่ะคุณหมอก็เลยบอกว่าถ้าเธอยังทานน้ําไม่ได้แม้กระทั่งน้ําเนี่ย เธอก็ต้องกลับไปใส่สายยางเหมือนครั้งที่แล้วครั้งที่แล้วหนูใส่สายยางอยู่สี่เดือนค่ะหนูก็จิตอาหารทางสายยางใช่ค่ะหนูก็จิตตกไม่เลยนะฉันจะต้องไม่เป็นอย่างนี้มันทรมานมากค่ะเส้าทางจมูกใช่ค่ะเข้าทางจมูกแล้วก็ถึงกระเพาะอาหารนะคะ สี่เดือนนะคะสี่เดือนไอ้ตอนมันไปอยู่แล้วไม่เท่าไหร<อ><อ>่ไอ้ตอนเอาเข้าไปเจ็บมากใช่ค่ะรู้เคยเจอค่ะ,คะนั่นแล้วค่ะแล้วมันก็เลยเป็นอะไรที่แบบเฮ้ยไม่ได้ละทางนี้จิตตกมากเลยค่ะ,คะไม่ไม่เหมือนครั้งที่แล้วเราก็เลยไม่ได้ละทํายังไงดีละ่ะแล้วพอดีตอนที่นอนเนี่ยก็ก็พกนังมังคุดไปด้วยอะค่ะก็เลยบอกพี่สาวว่าช่วยช่วยหยิบมาให้หน่อยลองดู ว่าไม่มีหนทางแล้วพอไม่อยากใส่ใส่ยางอะค่ะคก็เลยลองเขาก็เทสใส่แก้วแล้วคุณหมอก,ก็จะสอนวิธีการทานให้อะค่ะว่าเวลาที่ทานเนี่ยมันต้องใช้เป็นช้อนชาก่อนตอนแล้วเวลาเกินก็ใช้ทีละนิดแล้วก็เวลาเกินน่ะก็ต้องการหายใจนิดนึงอพอคําแรกก็ลุ้นหนูก็เก,กินได้เธอเกินได้เธอมันก็เกินได้จริงๆอะค่ะแล้วก็จนจนหมดแก้วอะค่ะแล้วก็คือใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงในการทานหนึ่งสอง ใช้าใช่ค่ะใช่ดีใจมากอุ้ยไม่ต้องใส่สายยางแล้วขนาดน้ำมังคุดเนี่ยมันคือมันค้นๆแล้วมันเย็นด้วยใช่ค่ะทําไมเราทานได้โดยที่เราไม่เจ็บเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็รู้สึกคือตอนนั้นจะง่ายทานอะไรไม่ได้จะเกิดทานอันนี้ก็ประทังอันนี้เป็นทุกวันก็ยังได้นะใช่ใช่ค่ะขึ้นหนึ่งมันก็ได้ความอิ่มด้วยแล้วก็หายกระหายด้วยชุ่มคอด้วยแล้วก็ ทำให้อย่างน้อยที่สุดเนี่ยไม่มีกรดออกมากัดเราในกระเพาะใช่หนูก็แบบร,รู้สึกดีมากเลยค่ะทุกคนที่ที่เฝ้าอยู่เขาก็เฮ้ยทําไมทานได้ล่ะอะไรเงี้ยทุกคนก็จะดีใจพอปุ๊บวันเราก็เริ่มเริ่มดีขึ้นพอพอหลังจากผ่าตัดมาได้หนึ่งหนึ่งวนันก็คือเลือดท,ที่ที่มันจะมีท่อเลือดด้วยใช่ไห,ไหมคนะ่ใช่ค่ะ<แ>ก็เริ่มหยุดไหลละ ก็ค่อนข้างแปลกใจว่าทําไมเลือดเราไหลน้อยมากอะไรเงี้ยค่ะแล้วหลังจากนั้นเราก็เริ่มทานเป็นโจ๊กป่านโจ๊กป่านแล้วก็เป็นโจ๊กแล้วก็มาเป็นข้าวต้มแล้วก็พัฒนามาเป็นข้าสวยธรรมดาอที่นั่นเจ็ดวันค่ะเจ็ดวันขยับจากโจ๊กเป็นข้าวต้มจากข้าวต้มเป็นข้าวสวยภายในเจ็ดวันเร็วนะคือก็แสดงว่าน้ำมังคุดเนี่ยเข้าไปช่วยทําให้ร่างกายนี่มันปรับสมดุลของมันสึ้น หนูแข็งแรงมากอะค่ะพอดีวันนี้ไม่ได้หยิบรูปมาเพราะว่าโทษนะคะคุณหมอผ่าตั้งแต่ตรงนี้ถึงหลังหูเลยอะค่ะยาวมากแล้วก็คือนอนอยู่ที่นั่นเจ็ดวันเนี่ยทานยาทานยาแก้ปวดแค่หนึ่งเม็ดเท่านั้นก็คือไม่ร่างกายไม่ทานเลยไม่ปวดเลยทุสีชั่วโมงนะแต่นี่ก็คืออยู่ได้แล้วหมอไม่ได้กาหนดให้หนูว่าต้องทานยาทุกสี่ชั่วโมงอะไรอย่างนี้หรอหมอกําหนดค่ะ แหนูไม่ปวดหนูก็ไม่กินใช่หนูไม่กินเลยค่ะหนูก็จะเอาวางไว้พยาบาลก็ถามคุณยุพีนไม่ปวดแผลแล้วไม่ปวดค่ะหนูไม่หนูขอไม่ทานนะคะเนก็จะไม่ทานเลยอก็สุดท้ายแล้วมะเร็งก็ผ่าตัดเรียบร้อยค่ะนะครับก็ผ่าตัดตอนนี้ก็สุขภาพให้รอยก็ไม่มีแล้วค่ะร่องจมูกก็ไม่มีแล้วอป็นหนูเป็นมะเร็งสองอย่างที่พี่ไม่รู้จักทั้งคู่สุดท้ายสุขภาพชีวิตสุขภาพชีวิตเป็นยังไงตอนนี้รู้สึก ตัวเองแข็งแรงมากมากเลยอะค่ะตั้งตั้งแต่วันแรกที่ออกจากโรงพยาบาลใช่ไหมคะอ,มออกจากโรงพยาบาลเนี่ยวันแรกหนูก็ไปเดินช้อปปิ้งที่ห้างได้เลยค่ะโอ้แล้วตอนนี้หนูยังทานประจําอยู่ไหมคะเนี่ยทานประจําอยู่ค่ะ,คะก็คือน้ำมะขุดวันละหนึ่งซองตอนเช้าค่ะแล้วก็แคปซูลที่เป็นสีเขียวอะค่ะ,คะก็ก่อนอาหารมื้อเที่ยงสามสามเม็ดแล้วก็ก่อนนอนสามเม็ดค่ะถามความรู้สึกนิดหนึ่งหนูบอกหนูเป็นคนที่เชื่ออะไรยากมาก ใช่ค่ะแต่ตอนนี้เนี่ยทานประจำเนี่ยความรู้สึกและสาเหตุจริงๆมันคืออะไรหนูหนูรู้สึกตอนตอนที่ที่บอกอะค่ะที่เริ่มแรกที่เราบอกว่าเราออกจากห้องผ่าตัดอะ,ค,ะ,ะค่ะแล้วเราทานอะไรไม่ได้เลยแต่สิ่งแรกที่เราทานได้เนี่ยมันกลับกลายเป็นน้ำมังคุดน้ำมังคุดซึ่งไม่ใช่น้ำเปล่าะะใช่ใช่แล้วมันแช่เย็นด้วยอะคะ่ะแล้วนก็เลยรู้สึกแบบเฮ้ยทำไมไม,มันมาหัศจย์อย่างนี้และและอย่างที่สองที่ตามมาก็คือ ทำไมหนูไม่เจ็บแผลทำไมหนูไม่ปวดแผลเลยแล้วทำไมหนูแบบแข็งแรงมันซึ่งมันผิดปกติกับคนที่ที่เพิ่งผ่าตัดมาค่ะเ,ออเพราะคนที่ผ่าตัดเนี่ยหนูหนูเคยไปเยี่ยมเพื่อนๆหลายๆคนนะคะก็อาการเขาจะต้องไม่เป็นอย่างนี้และหนูรู้สึกว่าเฮ้ยทาไมหนูมีพลังมากขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะออพอออกจากโรงพยาบาลอย่างที่บอกอะค่ะก็ไปเดินชอปปิง้งซื้อของในห้างได้เพราะว่าไม่งั้นแม่ จะเอากลับไปอยู่ที่บ้านแล้วอะค่ะเพราะเขาเขาเขากลัวว่าหนูคนไม่รอดใช่ค่ะคือสุดท้ายคุณภาพชีวิตตอนนี้ดีขึ้นมากดีมากดีมากจนหนูแบบว่าทึ่งตอนนี้หนูเจอใครหนูก็แนะนำหมดเลยว่าหนูแนะนําคนอื่นไหมแนะนําค่ะการแนะนําคนอื่นเนี่ยมันยากแค่ไหนอย่างไรกับการที่ทําให้เขาเข้าใจแล้วก็ยอมรับถ้าถามหนู ถ้าถามหนูนะคะหนูว่ามันมันไม่ยากค่ะอาจจะเป็นเพราะว่าเขางอย่างเขาเก็บตัวใช่ค่ะใช่หนูหนูคือจัดตัวเราที่ที่เขาเห็นคนที่คนที่มาเยี่ยมเราตอนผ่าตัดอะไรเงี้ยทุกคนก็จะแปลกใจหมดเลยแล้วพอกลับมาก็จะถามว่าเอไปทําอะไรมาทําไมื่าใช่ทาไมสดชื่นทําไมดูเหมือนคนไม่ไม่ใช่คนป่วยที่เป็นมะเร็งเลยอะค่ะนั่นแหละค่ะ ก็จะพยายามแนะนําทุกครั้งถ้ามีโอกาสยิ่งแบบทงยิ่งถ้าเจอคนที่แบบเป็นมะเร็งอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะแบบว่าแนะนําเลยแล้วอยากจะแนะนําเพราะอย่างหนึ่งที่ที่หนูได้กลับมาเนี่ยล่าสุดเนี่ยมีน้องคนหนึ่งที่เขาเป็นมะเร็งที่เต้านมค่ะหนูก็แนะนําเขาเขาก็ไปฉายแสงแล้วก็ให้เคมอยู่เขาก็โทรมาขอบคุณเพราะว่าเขาไม่เขาไม่ไม่แพ้หรือว่าอาจจะแพ้บ้างแต่อาการน้อยลงอะไรเงี้ยเขาก็ขอบคุณเราหรอก ช่งตรงนี้มันทำให้หนูรู้สึกว่าเฮ้ยมันรู้สึกดีมากอะค่ะมันไม่กุศลใช่ค่ะมันได้กุศลเพราะเราได้ช่วยคนทีนี้หนูรักษาอยู่กับหมอแล้วนมีอาการดีขึ้นขนาดนี้เนี่ยมันน่าจะไม่ใช่เป็นไปตามคันลองที่หมอเขาเคยเจออหมอเขาพูดอะไรกับหนูยังไงหรือเขาถามอะไรหนูบ้างไหมว่าเฮ้ยไม่เกิดเะไรขึ้นอะไรต่างเนี่ยคุณหมอลล่าสุดนี้คุณหมอนัดไปไปหาเมื่อวันที่ยีสิบสองมกราค่ะปกติพอตอนที่ออกจากโรงพยาบาลมาใช่ไหมคะคุณหมอ พราะหนูไม่มีไทรอยแล้วนะคะปกติจะต้องเอยไงแต่หนูไม่เป็นตรงนั้นคุณหมอก็จะให้ทานยาไทรอยกับแคลเซียมค่ะแคลเซียมเนี่ยวันละสามเม็ดเช้ชากลางวันเย็นไทรอยก็ตอนเช้าหนึ่งเม็ดคุณหมอก็จะให้มาเลยก็หลายเดือนมากค่ะประมาณหกเดืนอนให้ให้ยาตุนมาเลยซึ่งพอวันที่ยี่สิบสองเนี่ยก็ไปเจาะเลือดไปเจาะเลือดแล้วก็ผลปรากฏออกมาหนูหนูก็เลยอยากอยากรู้ด้วยค่ะว่า เอ๊ะทานกับการที่เราทานกาซีเนียที่เป็นสีเขียวค่ะมันมีผลอะไรต่อตับเราไาหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะหนูก็ทานาค<ๆ>่อนข้างเยอะก็เลยคุณหมอคะแต่หนูไม่ได้บอกคุณหมอนะคะว่าหนูทานคุณหมอคะหนูขอตรวจตับด้วยนะคะคุณหมอก็ได้ตรวจเลยผลปรากฏออกมาว่าทุกอย่างหนูดีหมดเลยแต่คุณหมอเขาไม่ได้ให้แพทยาะนะคะไม่งั้นหนูจะเอามาโชว์ ดีหมดเลยตับก็ดีอะไรเงี้ยมันก็ยิ่งเพิ่มความมั่นใจให้กับหนูเลยมันเป็นอาหารเสริมว่าไม่ใช่ยาหนจะมีอะไรตกค้างตกค้างอยู่และที่สําคัญก็คือว่าคุณหมอโทรมาบอกว่ายุพินเธอไม่ต้องทานยาไทรอยแล้วนะและแคลเซียมจาก3ามเม็ดนะเหลือแค่1เม็ดซึ่งจริงๆหนูไม่กล้าบอกคุณหมอค่ะ ว่าหนูไม่ได้ทานเลยตั้งแต่ออกจากโรงพยาบาล <Wow. S 2> ทานแต่บิมค่ะ <c oughs> โ้ <c oughs> โหนั่นก็เป็นประสบการณ์โดยตรงนะครับของคนที่ได้รู้จักกับเรื่องราวของโอเปอเรชั่นบิมนะครับแล้วก็ให้มาดูแลคุณภาพชีวิตของตัวเขาเองนะครับ <c oughs> ขอบคุณคุณยุพินมากเลยนะคระับค <c oughs> ุณค่ะ <c oughs> <c oughs>